ร้องเธอร้องเพลงถ้าอยากจะร้องจะร้องไป ร้องเธอร้องไห้ถ้าได้ร้องแล้วลืมมันเผลอไปรักใครเขาไม่รักไม่ยักมัน แล้วก็แล้วกันบอกว่าตัวฉันสบายดี
คำจำกัดความของเขาคนนี้ก็คือ ทุกขนานงานบันเทิง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสี่ครับ เอาละครับ เห็นหน้าปุ๊บรู้จักแน่นอนสำหรับปรัชนีท่านนี้คุณปู่จานคุณเคนน้อยคิดว่าเขาคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีคำตอบแรกของคุณครับ โอ้โหตรงนี้มีโหเลย
กำลังนั่งไล่เลียงเนาะไล่เลียง
ไล่ยังไงฮะ
ว
วงเฉลียง
วงเฉลียง
ไม่ถึงหกสิบคือไม่ถึงพ่อรุ่นพ่อแอร์พ่อแอร์จะหกสิบสี่แต่เหมือนเคยถามกันน่ะเป็นรุ่นน้องของคุณพ่ออยู่นะคะแอร์ว่า หกสิบได้ไหมพี่หรือห้าสิบเก้า
ประมาณเนาะ
งั้นแอร์ทาย
ครับ
ว่า ห้าสิบเก้าค่ะ
อ่าแอร์บอกห้าสิบเก้าคุณเอกกี้ล่ะ
หกสิบ
หกสิบมอริสล่ะ
ไปเลยครับหกเอ็ดครับ
อ่าห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ด
มันจะตอบ
อธิบายอะไร
มันไม่ได้
เออคือให้ติดติดกันไปเลย อ่าฟังความเห็นสายสืบกันไปแล้วคุณยังมีตัวช่วยเหลืออยู่นะ
ใช้ตัวช่วยครับ
ครับ
เหตุการณ์
เหตุการณ์อ่างั้นมาดูเหตุการณ์นี้กัน รัฐบาลประกาศเปลี่ยนแปลงวันชาติไทยจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันที่ ห้า ธันวาคม ก่อนที่ปรัชนีท่านนี้เกิด หนึ่ง ปีครับ สิบห้า วินาทีต้องตัดสินใจแล้วจะยืนยันคำตอบที่ หกสิบห้า ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
รายการคิดว่าเราคงมีความรู้เลยเนาะแบบเออเปลี่ยนเปลี่ยน
กดเปลี่ยนคำตอบเอาละเปลี่ยนแบบไหนจะเชื่อ สายสืบไหม
ผมขออยู่ตรงกลาง
ครับ
หกสิบครับเชื่อพี่เอกฮะ
อ๋อเชื่อคุณเอกกี้เอาตรงกลางเลยหกสิบปี ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดหนึ่งปีโดนหัก เจ็ดพัน บาท ปรัชนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุหกสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่เชื่อน้องแอร์
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าโอ้โห
ขาดไปนิดเดียว
เออจริงๆนี่พี่เจี๊ยบเขายืนลุ้นให้คุณเลยนะ
ทีแรกทีแรกผมก็คิดว่าห้าสิบเก้า
จริงๆ
เออถามพี่เจี๊ยบนิดนึงดีกว่าทุกขนานงานบันเทิงแสดงว่าพี่เจี๊ยบต้องทำมาทุกอย่างแล้วเริ่มจากอะไรบ้างครับ
อืม ครับ เอ่อตั้งแต่เรียนอยู่ก็ออกรายการอย่างเงี้ยเป็นรายการโทรทัศน์อะไรเงี้ยนะไปเป็นแขกรับเชิญบ้างเป็นปรัชนีบ้างแล้วเขียนบทเขียนอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
ทางด้านบันเทิงนะครับนี้เขียนบทให้คนไปเล่นแล้วเขาไม่มา
อ่า เอ้า
ก็เลยต้องเล่นเอง
เล่นเองอีก
ก็ เล่นเองไปซะอย่างนั้น
โอ้โห
แล้วตอนเรียนอยู่เนี่ยมันมีกิจกรรมนักศึกษาต้องร้องเพลง
อ่า
แล้วก็ร้องในมหาวิทยาลัยร้องร้องมีคนเขาสนใจน้ำเสียงแบบนี้
เขาได้ยินปุ๊บเขาสนใจ
มันไม่เหมือนใคร
อ่า
เฮ้ยแปลกดีขายของแปลกดีกว่า
เออ
ก็เลยได้ทำเอ่อเป็นนักร้อง
อ่า
แบบนั้นนะครับ
ตอนนั้นเป็นนักร้องเป็นวงหรือเป็นเดี่ยวหรือยังไงพี่
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ตั้งตั้งวงแล้วมีวงแล้ว
นั่นคือวง
เฉลียง
เพลงดังๆของเฉลียงมีอะไรบ้าง
โอ้อื่นๆอีกมากมายก็พอเคยเคยได้ยินนะอื่นๆอีกมากมายมากมายนะครับแล้วก็มีเอ่อเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ
อ่า อ่า
อันนี้ประกอบภาพยนตร์เอ่อเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อ่า
แล้วก็มีเพลงเอกเขนกทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกอ่าแบบนี้นะครับ
ครับ ทำหัวใจเอกเขนกอ่า แล้วอีกเพลงหนึ่งที่แบบดังๆเลยคือรู้สึกสบาย
ไม่ทัน รู้สึกสบายดีอันนั้นเหมือนเพลงเปิดประจำตัวเลยมั้งพอเปิดวงอะไรเงี้ยเอาเพลงอะไรขึ้นดี
อ่า อ่า อ่า
เพลงนี้เลยแล้วกันรู้สึกสบายดีอยากอยากฟังเพลงรู้สึกสบายดีกันไหมครับ
อืม โอ้แน่นอนพี่เจี๊ยบมาตรงนี้ก็ต้องโชว์เพลงให้เราฟังซะหน่อย
ไม่ไม่เล่น
อ้าว
เล่นเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่
เล่นเล่นเล่น <laughs> เอา
นิสัยอย่างนี้ไงเนี่ยเป็นอย่างนี้ไง
อ่ะงั้นไปฟังกันเลยรู้สึกสบายดีครับ
ร้องเธอร้องเพลงถ้าอยากจะร้องจะร้องไปร้องเธอร้องไห้ถ้าได้ร้องแล้วลืมมันเผลอไปรักใครเขาไม่รักไม่ยักมันแล้วก็แล้วกันบอกว่าตัวฉันสบายดีเศร้าเสียใจสนุกตรงไหนเสียน้ำตาใช้เวลาเศร้าน้อยๆก็คงดีฟ้าก็แสนไกลจ้องตรงไหนก็โสภีดูสิดูสิว่าโลกใบนี้ช่างดีจังผู้คนมากมายไกลกองจ้องมองตั้งใจจะมองหารอถึงเวลาจะไขว่จะคว้าทำความดีแต่ใครเราใครจะไปตั้งใจอะไรจะมาชี้คนรักคนดีติดที่เขาเอาใจใครฟ้าสีครามเมฆปุยขาวมีสองปุยสวยทั้งสองปุยอยู่ที่เขาที่เราคุยฟ้าที่แสนงามแควนเมฆขาวเป็นร้อยปุยปุยทุกปุยปุยจะสดสวยเพราะเราดูถนนสีเทาก็เมาควันพิษก็สีเทา หิวก็หาเอาป่วยตัวร้อนก็นอนไว เหงาก็พบคนโลกสับสนมีเยอะไป เพลียก็ตรงไปเก็บโลกสดใสไว้บนเตียง แต่แต่แต่ ลาลาลา ผู้คนมากมายไก่กองจ้องมองตั้งใจจะมองหา รอถึงเวลาจะไขว่จะคว้าทำความดีแต่ใครเราใครจะไปตั้งใจอะไรจะมาชี้ คนรักคนดีติดที่เขาใจใคร ฟ้าสีครามเมฆปุยขาวมีสองปุย สวยทั้งสองปุยอยู่ที่เขาที่เราคุย ฟ้าที่แสนงามแควไม่ขาวเป็นร้อยปุย ปุยทุกปุยปุยจะสดสวยเพราะเราดู ถนนสีเทาเขม่าควันพิษก็สีเทา หิวก็หาเอาป่วยตัวร้อนก็นอนไวๆเหงาก็พบคนโลกสับสนมีเยอะไป เพลียก็ตรงไปเก็บโลกสดใสไว้บนเตียง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังทีไรก็รู้สึกสบายดีจริง
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะแต่งมาเพื่อการนี้เลยว่าเฮ้ยถ้าคุณรู้สึกไม่สบายก็เก็บโลกสดใสไว้บนเตียงแล้วกันนะก็ไปสดใสอยู่บนนั้นปู่จานชอบเนี่ย
สมัยนี้เขา ไม่ไม่ที่เดียวแล้วแหละ
ทุกที่ โลกสดใสอยู่ได้ทุกที่
ถูกครับผม ระเบียงก็สดใสได้บางที
เอาล่ะแล้วปัจจุบันตอนนี้พี่เจี๊ยบทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็จัดรายการวิทยุเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงช่วงทำงานเลยผมจะจะจัด รบกวนการทำงานของทุกคนด้วยรายการชื่อจับตาดู จับเรื่องราวที่เป็นเป็นข่าวรอบๆโลกมาเล่าสู่กันฟัง
โอ้โหติดตามผลงานกันได้
ได้ครับ
นะครับอ้าวแล้ววันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับกับพี่เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี